สวัสดีครับ วันนี้ผมจะรายงานมาตรการเยียวยาของรัฐบาลไทยต่อผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งครอบคลุมทั้งเงินชดเชย การผ่อนปรนภาษี การสนับสนุนด้านสินเชื่อ และการเยียวยาด้านจิตใจ เริ่มจากมาตรการหลักของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา ได้อนุมัติงบประมาณกว่า 404 ล้านบาท เพื่อจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่ชายแดน โดยผู้เสียชีวิตที่เป็นประชาชนทั่วไปจะได้รับเงินชดเชย 8 ล้านบาท ส่วนผู้เสียชีวิตที่เป็นข้าราชการทหารหรือตำรวจจะได้รับสูงสุด 10 ล้านบาท สำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ทุพพลภาพ หรือสูญเสียอวัยวะ จะได้รับการจ่ายตามระดับความรุนแรง นอกจากนี้ยังมีการช่วยเหลือจากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรี แยกตามกรณีได้แก่ ผู้เสียชีวิต 1 ล้านบาท ผู้ทุพพลภาพ 700,000 บาท ผู้บาดเจ็บสาหัส 200,000 บาท บาดเจ็บมาก 100,000 บาท และบาดเจ็บเล็กน้อย 50,000 บาท ในด้านการคลัง กรมสรรพากรได้ประกาศผ่อนผันการชำระภาษีทุกประเภท ทั้งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีนิติบุคคล ภาษีมูลค่าเพิ่มและอากรสแตมป์ให้กับประชาชนและผู้ประกอบการใน 7 จังหวัดชายแดน ได้แก่ตราด จันทบุรี สระแก้ว บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคการเงินก็มีมาตรการออกมาช่วยเหลือเช่นกัน ธนาคารออมสินประกาศพักชำระเงินต้นให้ผู้กู้ในพื้นที่ พร้อมสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพียง 0.60% ต่อเดือนสำหรับรายย่อย และสินเชื่อ SME ดอกเบี้ยพิเศษ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส เปิดสินเชื่อฉุกเฉินให้เกษตรกรกู้ได้สูงสุด 50,000 บาท ดอกเบี้ยต่ำ และสินเชื่อฟื้นฟูบ้านหรือกิจการวงเงินสูงสุด 500,000 บาท ดอกเบี้ย MRR -2% นาน 15 ปี ส่วนธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส ให้กู้ดอกเบี้ย 0.01% ต่อปีสำหรับผู้บาดเจ็บสาหัสหรือบ้านเสียหาย และสำหรับผู้ทุพพลภาพหรือครอบครัวผู้เสียชีวิต จะได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษตลอดอายุสัญญา สุดท้ายในด้านจิตใจกระทรวงศึกษาธิการ ได้จัดทีมครูและนักวิทยาลงพื้นที่ดูแลเด็กและเยาวชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ เพื่อบรรเทาความเครียดและช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจในระยะยาว ทั้งหมดนี้คือมาตรการเยียวยาที่ครอบคลุมทั้งด้านการเงิน ภาษีสินเชื่อ และการดูแลด้านจิตใจ เพื่อให้ผู้ได้รับผลกระทบสามารถฟื้นตัวและกลับมาใช้ชีวิตได้โดยเร็ว ขอบคุณที่ติดตามข่าววันนี้ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสรุปประจำวัน